สวัสดีครับ ช่องลูกอีสานในเมืองเหน่อครับผม ยามหนูคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ห่างไว้สองหม่องนะครับ ไม่ใช่ได้ขัวสองหม่องนี้ได้ขอสักสามโตก็พอละ ไปขัวไปอ้อมนะครับ ผัดเผ็ด เพราะแล้วแรงนี่แหละครับ เพราะว่า หม่องที่ผมมาห่างมื้อนี้นะครับ มัน ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเหมาะครับ มีแต่ห้อยจอนฟ้อน จอนฟ้อนกระดักยากอยู่ได้ครับ เพราะว่ามันกว้างนะครับ มันกว้าง มันกว้างมันหัวมันสิลงหม่องใด เอาง่ายๆว่ามันหากินได้ทั่วนะครับบ่คือน้าปังนะครับ ถ้าน้าปังนี่ แน่นอนเลยครับ อันแรกเป็นไงครับ ห่างเป็นแปลนเลยแหละ เอาไหม โอ้ยมิดซีรี เนี่ยมันห้อยกินอยู่ด้วยครับ แต่ว่าโอ้ยกล้องเป็นยัง มันห้อยกินอยู่แต่ว่าหนูใหญ่หนูหน่อยบ่ น่าจะเป็นหนูหน่อยแหละครับ ถ้าหนูใหญ่มันก็ ผมว่าน่าจะติดนะ พลาดอะ ต้องได้กินละถ้ามีหนูใหญ่นะ ไปเบิ่งกันพูดครับ โอ้ย ต่อครับผมพี่น้องครับ หากินไปครับพี่น้อง หลังจากเหตุงานเยี่ยมรองเท้ามา เบิดมือเบิดคำนะครับ แถวบ้านผมอันแถวโบโบว่า แถวบางเลนแถวไม่ได้นะพี่ ของผมเนี่ยมัดเลยครับ หากุ้นนำเลย โอ้เห็นตะไคร้เลยพี่น้องล่มครับผม ล่ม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  โอ้ บอกแล้วว่าถ้ามีโตแล้วมันบ่พลาดกันยังไง บ่ได้โม้นะครับของแท้นะครับนี่ บ่ได้โม้สมรักคำสิงอีกแล้ว เอาละแม่ ยังไงก็ได้ครัวแล้วล่ะ บ่หวั่นแล้วบัดนี้ นี่ครับปลาขอน แถวอีสานนี่ แถวอีสานนี่บ่เหลือเด้นี่ แถวนี้ส่วนมากเพิ่นจะไปปล่อยเด้ครับก็ตัวน้อยๆซ้ำเนี่ย เพิ่นไปปล่อยลงห้วยเลย นะครับ เอาเขาไหม เอาเขาไหม หากันนานเนี่ย เอาเขาไหม ใช่ละ เงียบกิ๊บ นี่ตัวเดียววะ โอ้พี่น้อง เบื้องเข่าเลยครับ เชียงคอผมนะครับเรียกมอดยอดแล้วครับนี่ โอ้ ผู้ใดว่าดักหนูสบายนี่ลองมึงเด้อครับ ดักหนูเท่าๆหน้าหนาวนะ แถวบ้านผมว่าท่านได้หนาวครับ มาแล้วตัวหนึ่ง กล้องจะสั้นๆในเด้อครับผม มาเปลี่ยนแปลงดอกทรงลูกอีสานเมืองเหนือ ยังไงจังสั้น นี่ครับอันหนึง เอาเข้าไหม เอาเข้าไหม เฮ้ย ไงอีกแล้ว สมรักคำสิงแล้วครับผมสมรักคำสิงไม่ได้โม้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับไม่ได้โม้ เฮ้ย ไหวเอาแล้วไหม เฮ้ย เว้ย มองนี่ไปยังบ่ห่างวะที่ครับ น้ำครับ นี่ครับเต็มแล้วครับน้ำ ว้าย เอาละไหม เนี่ยครับอันนี้น้อยทำนี่ซองโตนะครับนี่ โอ้ คือแล้วคือแล้วคือแล้ว ผู้ใดสนใจน้ำหอมก็โทรมาได้เลยครับผม 098-862-2519 ครับ150 บาทพร้อมส่งครับ ด้วงของผมสิแพงกว่าหมู่นะครับบอกไว้ก่อนครับ ก็ บ่ฮู้ละ มักของถือก็ซื้อ เจ้าอื่น มักของแพงมาตรฐาน ก็ลองเบิ่งครับผมก็ลองเบิ่ง ครับเดี๋ยวไปพ้อกันหมายหน้านะครับผมเดี๋ยวมันสิยาวครับ หมายสุดท้ายแล้วครับเบิ่งหน้าสิมีโตนะครับ เนี่ยครับพี่น้องอีกหมายหนึ่งครับผมเนี่ย แต่ว่าผมห่างไป แค่นี้นะครับกับ ข้างทางไปนี่นะครับ ตรงนั้นมันยางบ่ได้ครับน้ำ อันบ่มีน้ำมีแต่อันนี้ครับ อันพุ่นมีน้ำครับ ปลาบักหลายเลยนะครับเนี่ย เบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันอย่าไปซีเรียสครับผม ทางหนูอ่ะ หลายๆก็บ่ค่อยดีเท่าใดดอกเฮ็ด เคยไปพัทลุงนะครับ เฮ็ดจนว่าไห้พี่น้อง นี่ตัวเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหนูจนไห้ จั่งใดก็บ่แล้วเที่ย เอาเข้าไหม มิดครับอันนี้มิด เอ้ยคือมิดมันบ่ค่อยเหมาะห่างไว้ซื่อๆ เอาถิ่มไว้นี่ ด้วงนี่ลูกสารเมืองเหน่อเฮ็ดเองนะครับ บ่ได้ไปซื้อเขามาแล้วก็มา บ่ได้เบิ่งคลิปผมลัง ก่อนนะครับก็จะฮู้อยู่พวก FC เก่าๆครับ เป็นตามีอยู่เด้พี่น้อง ถ้าบ่ติดนี่คือว่าผีหลอกเลยเด้หรือว่าคนอื่นเขาดักไปก่อนเฮาจังซี่แหม นี่ก็บ่ติดครับ ไปเบิ่งกันพูนครับ พูน ต่อครับผม นี่จะติดเด้อที่เนาะ มิดซีดี เอ้า เป็นจังซี่ เว้ย โอ้บุปลามาเรียบร้อยครับผม โอ้ใหญ่พี่น้อง โอ้ใหญ่ครับ โอ้ หนูแม่บ่เนี่ยโอ้หนูรุ่นครับ โอ้ใหญ่พี่น้อง โอ้ใหญ่ ใกล้ๆกันเลยเด้ ใกล้ๆกันเลย จะติดอีกก็หาละ มันสิคักแท้ ไม่ติด แสดงว่าแม่มันเนี่ยเพิ่นเอาไปกินแล้วเด้นี่ เอานี่กันครับ ดักป่าอ้อยบ้าง ลองดักป่าอ้อยอันแรกเลยครับ ติดบ่ มิดบ่ โอ้ลั่นผิด ลั่นผิดพี่น้อง มันขึ้นทางเทิงครับเนี่ย ผมว่าเสียมันเข้ามาทางพี่เลยครับ มันกัดมาทางหลังนี่ครับ โอ้พลาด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  เดี๋ยวเกี่ยวเข่าเจอกัน เกี่ยวเข่าเราเจอกันพี่น้อง มันเข่าป่าอ้อยนี่แหละ โอ้ยยากขนาดได้พี่น้อง มองได้ เดี๋ยวหาก่อนครับพี่น้อง บ่ติดครับ เสียดายพี่น้องเอ้ย ลั่นผิดครับมันตะกุยถึงๆครับลักษณะที่มันลั่นผิดเนี่ยคือว่ามันตะกุยถึงๆเลยครับพี่น้อง หมาเห่าพี่น้อง <laughs> เจอทุกสภาพแล้วครับ ออกไหม มิดซีรี โอ้ห้อยดีอยู่เดียวเนี่ยคือบ่ติดพี่น้องเอ้ย สิได้ไปเบิ่งพูดนะครับย้อนแตงมันครับ ต่อครับผม ว่า ขอสามตัวมันก็สิได้สามตัวอีดีติคูบา เฮ้ย ตอนเปิดคลิปว่า ได้สามตัวก็คุ้มแล้ว <laughs> หากินลำบากซะเหลือเกิน เอาไหม มิดซีรี บ่ติดก็มีพี่น้อง ใช้แต่อันติดๆไปให้เบิ่งดิ เบิ่งต่อเลยครับต่อเลย สิเป็นหนูคั่วครับพี่น้อง สิเป็นหนูคั่วครับ ถ้าไปห่างหนูนี่ ถ้าไปพ่อ โอ้ย เนี่ยหูเนี่ยครับ หูเนี่ยผมว่า บ่หนูท้องกับหนู ขัวก็มันอาจจะเป็นหนูขัวเด้ หนูใหญ่นะ ถ้าไปพ่อ เจ้าของนากินหนูนะครับ เตรียมตัวสวยได้เลยครับ เตรียมตัวเอาน่องเป้ากลับบ้านได้เลย แล้วก็ไปภาคใต้ครับเพิ่นเบื่อครับเพิ่นเบื่อ หนูสัญชาตญาณมันกินยาเบื่อแล้วมันเล่นกับหัวของเลยถ้ากินหน่อยๆนะ มิดซีรีครับพี่น้อง สมัยสี่นะครับพี่น้องถ้าเป็นภาคใต้นะขอร้องเลยล่ะครับ ดัก59ดัก59ดักเลยครับ เต็มหาบเลยล่ะครับ โอ้ยปาก ศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์ครับเนาะ บ่ติดพี่น้องโอ้ เป็นจังได ตาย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 พี่น้อง วาจาศักดิ์สิทธิ์อีหลีแถวนี้ ขอจะสามตัวเนี่ยเปียงพอดว่า ได้สามตัวอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่รถครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับ ก่อนเปิดคลิปนะครับ โอ้แต่ว่าได้ก็ได้ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับ ว่าโอ้ยมื้อนี้ได้แต่สามตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วว่าซั่นว่า ได้สามตัวอีหลีพี่น้องแล้ว ล่วงไปเกือบ20 อัน โอ้ เนี่ยไม้เนี่ยครับไม้บักนั่นเลยครับ ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง หาไป7 อันได้ตัวเดียว โอ้โห เงืดเลยครับ แล้วก็ลั่นผิดอันนึง ลักษณะลั่นผิดนะครับในป่าอ้อยเนี่ยเขาจะไปห่างอันที่อ้อยล้มๆนะครับ มันเข้าข้างหลังมันปีนอ้อยล้มแล้วเข้าข้างหลังห่างแม่งโล่งๆเลยครับ ห่างโล่งๆเลยพี่น้อง เสียบว่าเอาอย่างดันดากไว้หน่อยนึงนะห่างโล่งๆเลย มันเข้ามามันก็จะนั่นเลยครับ แต่เขาไปห่างว่ากะว่าไอ้ต้นอ้อยมันที่บังดากอะโมเมนต์ครับบางทีมันไต่ต้นอ้อยมา ขึ้นข้างหลังลั่นได้ครับผม ครับ ผู้ใดสนใจ ด้วงหรือเกินน้ำหอมนะครับโทรมาได้ครับ 0988622519 นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับเออาริยานะครับพิมพ์ภาษาไทยครับผม สระเอออ่าง มุจตวาแล้วก็ อาริยานะออ่างเราเลือทะเลยยักษ์สระอาครับผม เออาริยานะครับ ทักมาได้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ลูกอีสานเมืองเหน่อขอขอบคุณคนที่เบิ่งคลิปผมนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ